ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับผมอีกแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่กับเกม NIKKE Goddess of Victory เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงตัวละคร Dorothy กันนะครับ ที่จะเข้าตู้ในวันที่ 27 เมษายนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย Dorothy นะครับจะเป็นตัวละคร Pilgrim Burst 1นะครับ cooldown 20 วิอาวุธจะเป็น Assault Rifle นะครับ กระสุน 60 นัด ใช้เวลา reload 1.5 วินาที แล้วก็ธาตุน้ำนะครับ ประเภทจะเป็นของส่วน Supporter นะครับ สกิลที่1นะครับจะเป็นสกิลติดตัว จะเปิดใช้งานเมื่อยิงกระสุนนัดสุดท้ายถูกเป้าหมายนะครับ จะทำให้ตัวละครเราทั้งทีมนะครับลด cooldown burst skill ลง 1.56 วินาทีนะครับ ซึ่งจะลด cooldown เหมือน Liter นะฮะแต่ Liter จะเป็นลด cooldown โดยการกด burst skill นะครับ ส่วนอีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับก็จะเหมือนกันนะครับ คือจะเปิดใช้งานเมื่อกระสุนนัดสุดท้ายยิงถูกเป้าหมายนะครับ แต่อันนี้เราจะต้องอยู่ในโหมด Expression หรือโหมดพิเศษของเรานะครับ จะทำให้พันธมิตรทั้งหมดในทีมของเราโจมตีชิ้นส่วนของศัตรูได้แรงขึ้น 50%นะครับ เป็นเวลา 5 วิ ซึ่งในโหมดพิเศษหรือโหมด Expression นะครับ จะอยู่ในส่วนของ Burst Skill นะครับ เดี๋ยวเราไว้พูดต่อทีหลัง ต่อมานะครับ สกิลที่ 2 จะใช้งานทุก 20 วินาทีนะครับ จะสร้างความเสียหายกับศัตรูทั้งหมด 216%ของพลังโจมตีของ Dorothy นะครับ ซึ่งจะคล้ายๆกับพวก burst ของสกาเลตหรือฮาลานนะครับ ที่จะแบบเคลียร์ทั้งจอเลย 216%แต่อันนี้จะไม่ใช่สกิล burst นะครับ จะทำงานทุก 20 วินาที ต่อมานะครับ Burst Skill Paradise Lost จะทำให้ Dorothy นะครับเข้าสู่โหมดพิเศษเป็นเวลา 10 วินาที ซึ่งจะลด cooldown สกิล 2 ลงเหลือ 2 วินาทีนะครับ ซึ่งสกิล 2 ที่จะโจมตีศัตรูทั้งจอทุก 20 วินะครับทำให้ damage 200 กว่าเปอร์เซ็นต์กลายเป็นหลักพันเปอร์เซ็นต์ได้สู้กับสกาเลตได้เลยนะฮะ แต่เดี๋ยวเราต้องรอดูในเกมอีกทีตอนเข้ามา ส่วนอีกเอฟเฟกต์หนึ่งของ Dorothy ที่น่าสนใจนะครับ ก็คือสร้างเครื่องหมายบนตัวศัตรู1ตัว เป็นเวลา 10 วินาทีนะครับ เมื่อหมดเวลานะครับ จะนำความเสียหายที่เป้าหมายได้รับ ไม่ว่าจะจาก Dorothy หรือตัวละครอื่นในทีมนะครับ ไปสร้างเป็นความเสียหายกับศัตรูทั้งหมดนะครับ ทุกตัว โดยจะไม่เกินพลังโจมตี 8,900%ของ Dorothy นะครับ หรือก็คือเวลาเข้าช่วง Burst Mode นะครับ จะมีศัตรูตัวหนึ่งนะครับที่โดนเอฟเฟกต์สกิลของ Dorothy นะฮะ จะทำให้มันติด mark พอศัตรูติด mark นะครับเราก็โจมตีศัตรูตัวนั้นไปเรื่อยๆนะฮะทำให้ Dorothy มีความสามารถในการเคลียร์มอนหมู่ได้ดีขึ้นอีก ต่อมาเราจะมาสรุปกันนะครับว่า Dorothy น่ากดไหม Dorothy นะครับเป็น Pilgrim Burst 1นะครับที่ cooldown เพียง 20 วินาทีนะครับ แล้วก็มีความสามารถในการลด cooldown burst เหมือน Liter นะครับทำให้อาจสามารถใส่มาแทนการลด cooldown ของ Liter ได้นะครับ ซึ่ง Liter จะลด cooldown ทุกๆ ครั้งที่กด burst นะครับ แต่ถ้า stack ของ Liter มันทับซ้อนไปเยอะๆแล้วก็อาจจะลด cooldown ไม่สู้นะครับ แต่ผมว่าก็น่าจะมาใช้แทนกันได้อยู่ดี แถมมีความสามารถในการโจมตีชิ้นส่วนศัตรูได้ทำให้ damage ของทีมอาจจะเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น burst skill หรือว่าสกิล2ของ Dorothy นะครับ ส่วนมากก็เป็นสกิลที่เน้นไปที่การทำ damage นะครับทำให้ damage ของทีมนั้นอาจจะเพิ่มขึ้นมากกว่าการมี Liter มาอยู่ในทีม แต่อันนี้ก็ต้องมาคิดอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าสกิลของ Liter จะเป็นการ buff พลังโจมตีเลยทำให้สกิลต่างๆแล้วก็ผ่าน ทำให้ skill ต่างๆของตัวละครในทีมแรงขึ้นนะครับ ไม่เหมือนกับ Dorothy ที่จะเป็นการนำ damage มารวมกันแล้วก็กระจายใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับ ซึ่งศัตรูตัวหลักที่โดนมันไม่ได้โดนแรงขึ้นนะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็คือศัตรูตัวที่ติด mark ก็ไม่ได้โดนความเสียหายแรงขึ้นนะครับ แค่ศัตรูตัวอื่นก็คือจะโดน damage เท่าเท่ากับศัตรูที่ติด mark โดนนะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับการ buff พลังโจมตีของ Liter นะครับ Liter จะ buff พลังโจมตีให้กับตัวละครทั้งทีมของเรานะครับเป็นเวลา 5 วิ ใน 5 วินาทีนั้นนะครับ ถ้าเรากด burst อย่างเช่นสกาเลตหรือฮาราหรือตัวอื่นๆนะครับ ที่สร้างความเสียหายกับศัตรูนะครับ จะทำให้ skill burst นั้นแรงขึ้นนะครับ ในด้านการ support อาจจะไม่สู้ Liter นะครับในความคิดของผม แต่ถ้าในการทำ damage นะครับ ก็คือน่าจะเพิ่ม damage ของทีมได้เยอะเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย